แต่มาทำอะไร
Stop the clock. Stop the clock for foul.
แน่นอนนะสามท่าเลยนะ สตาร์ทนะ สตาร์ทมือ
Start the clock.
ไม่เห็นเขานะ ไม่เห็นเขาบอก ไม่เห็นเขา
Subtension.
เอ้ย เหี้ยแต่
เชิญครับ เป็น time out.
Subtension ใช่ไหม
Media time out. Cancel score. Cancel play.
เชิญครับ Subtension.
หนึ่ง สอง
เพื่อนเขา
จำผิดเปล่าวะ
ถูกแล้ว
Communication.
ซ้ายทิ้งเลย ไม่ต้องจับนะ
Shot clock reset.
ยกก่อน ยกปุ๊บ แตะ ชี้ฟาวล์
เอา
Jump ball.
3 second คิงมันจะกล้า
ไปแล้วอะ
บ้าไปเลย คิงหน้านี้อยู่เจ๊กะ
Double ball.
เนี่ย cancel score, cancel play ใช่
Carrying the ball.
ทำไม Visible เขาแล้วก็ communication communication เปล่าไหม
3 second.
ก็ไม่เอา เอานี่เลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
5 second.
แค่ชี้
ชื่อ
8 second.
ไม่รู้อะ ไม่ต้องเอา เอาท่านี้เลยนี่ Jump ball.
Shot clock.
เป่า ชี้ สองนิ้วโป้ง
สอง สาม
กับ double ball.
Ball return to the backcourt.
ยก
Double ball.
Double ball.
เป่าไหม Double
Football.
Double ball.
ผู้เล่น 0 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วิ่ง
3 second second.
3 second.
Blocking.
มีอะไรบ้าง 3 second.
ที
Second.
ไฟก็ชี้
5 second.
สอง สาม
Pushing.
3 second.
Hand checking.
ใช่ไหม
เป่า Shot clock.
โอเค shot clock ไปเลย Shot clock แล้วก็บอลเหี้ยเนี่ย
Use of hand.
มา เป่าไหมเนี่ย shot clock เป่าดิ เอาดิ
Blocking with the ball.
Contact to the hand.
พูดว่าอะไรมั่ง
หมายเลขผู้เล่น
หมายเลขผู้เล่น
Elbow.
7 8
นี่
8
9
To the head.
กูไม่ถนัดอันเนี้ย ชอบงงไอ้เหี้ย
ทำเลยนี่ต้องเอาหมายเลข
Double foul.
Blocking
Foul.
นี่คือผิดกติกานี่คือฟาวล์
นี่ผิดกติกาฟาวล์
หนึ่งสองสาม
Holding
Sportsmanlike foul.
Checking เดี๋ยว